อังกฤษนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือชานะคะ วันนี้พี่หน่งมาทานชาในร้านที่เป็นร้านเก่าแก่นะคะ ชื่อร้าน Huffkin นะคะ ซึ่งเปิดมาตั้งแต่ 1890 นะคะ ไม่ใช่ดังเฉพาะชานะคะ แต่ดังทั้งขนมนะคะ แล้วก็อาหารต่างๆด้วยนะคะ วันนี้มาดูพี่หน่งทานอะไรนะ น่าทานไหมเอ่ย วันนี้ก็ pot of tea นะคะ จะล้นแก้วอยู่แล้วนะคะ ต้องทานสักทีแล้วนะ ก็มาอังกฤษนะคะ นอกจากจะมาเที่ยวตามเมืองต่างๆแล้วนะคะ ร้านนี้จะอยู่ใน John Lewis นะคะ ก็จะเป็นมุมกาแฟน่ารักน่ารัก ถ้าเรามาอังกฤษแล้วเนี่ย สิ่งที่เราไม่ควรพลาดเลยก็คือ Morning Tea หรือ Afternoon Tea นะคะ ที่คนไทยชอบไปทานกันตามโรงแรมต่างๆเนาะ ที่นี่ก็จะถือว่า เหมือนเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็ เหมือนเราทานกาแฟนะ แต่คนอังกฤษจะชอบทานชามากกว่ากาแฟ แล้วก็มี เบเกอรี่นะคะ มีขนมนมเนยเป็นของเคียงนะคะ อย่างบ้านเราเนี่ยเราก็จะทานน้ำหวานน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็มีขนมไทยนะคะ มี พวกแช่อิ่มต่างๆนะคะ หรือลอยแก้วต่างๆนะคะ ในช่วงเทศกาลหน้าร้อนขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ที่อังกฤษก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่มาเที่ยวอังกฤษนะคะ อย่าพลาดนะคะ มาร้านร้านนี้นะคะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านขนมแล้วก็ร้านชาน่ารักน่ารักนะคะ หวานแหววนะสำหรับคนที่ชอบแบบสไตล์หวานๆแบบพี่หน่งนะคะ ก็มาทานกันนะคะ recommend ว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะคะ คนอังกฤษก็จะรู้จักแต่อาจจะหาสาขายากนิดนึงนะคะ อันนี้อยู่ในสาขาของ John Lewis ซึ่งอยู่ที่ Kingston on Thames นะคะ วันนี้นะคะก็ขอไปทานขนมก่อนนะคะ พี่หน่งไปก่อนนะ ทานขนมด้วยกันนะคะ วันนี้สั้นๆนะคะ นอกจากเราไปเที่ยวใน Central London แล้วก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ อย่าลืมมาทาน afternoon tea หรือ morning tea กันนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของคนอังกฤษเลยนะคะ เป็นวิถีชีวิตของเขานะคะ ก็สำหรับคนไทยที่มาเที่ยวนะคะ อาจจะไม่ชอบชาร้อนนะคะ ก็ลองทานชาเย็นก็มีให้เลือกมากมายนะคะ ก็หรืออาจจะเป็นกาแฟเย็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีสมูทตี้ที่ขึ้นชื่อนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบเครื่องดื่มร้อนนะคะ ก็ทานเครื่องดื่มเย็น แต่เนื่องจากว่าในหน้าหนาวเนี่ยต้องทานเครื่องดื่มร้อน เพราะว่าหน้าหนาวหนาวจริงๆนะคะ หนาวมากๆเลยไม่ได้หนาวธรรมดานะ ก็แต่ตอนนี้หน้าร้อนก็ทานสมูทตี้ได้ก็ทานค่ะ ทานเครื่องดื่มเย็นได้ก็ทานนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ วันนี้นะคะ Good afternoon นะคะ English Tea at Kingston on Thames นะคะ ไปก่อนนะคะทุกๆคนขอบคุณมากๆสำหรับ viewer ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะคะเพจ Air p'nong นะคะ เที่ยวชิลสบายๆสไตล์คนอังกฤษนะคะ by Air p'nong อย่าลืมติดตามกันนะคะ ก็จะพาไปเที่ยวในที่ต่างๆนะคะสำหรับที่ที่เราควรที่จะไป visit นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ หิวแล้วนะคะมาทานขนมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ